สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่ Portman Road นะครับ ในเกม premierleague คู่ระหว่าง อิปสวิชทาวน์ นะครับ พบกับ arsenal และก็เป็น arsenal ที่บุกมาเอาชนะไปได้ 4-0 กับ 1 ใบแดงของเลฟเดวิสนักเตะของอิปสวิชทาวน์ในเกมนี้ ส่งผลให้นะครับ arsenal เก็บเพิ่ม 3 คะแนนเป็น 66 แต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 10 คะแนนและแข่งมากกว่า 1 เกม และเดี๋ยวเกมต่อไปนะครับในวันนี้แหละค่ำคืนเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลก็จะทำการลงสนามเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันอันนั้นก็ว่ากันไป ก่อนจะไปว่ากันต่อนะครับผมขออนุญาตนะครับฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมในตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆครับ ว่ากันต่อนะฮะอย่างที่พูดไป ผมว่า 3 คะแนนวันนี้ของ arsenal สำคัญยังไงนะครับ3อันดับที่ 3 ถึงอันดับที่ 7 ณ ปัจจุบันการแข่งขันเข้มข้นเหลือเกิน ไล่เรียงกันมาเลยนะครับตั้งแต่ 59 คะแนน 58 57 ไล่กันไป และตามหลัง arsenal มาติดๆเหมือนกันแล้วเดี๋ยวจะมีช่วงที่ผมมองว่าเนี่ยพอเก็บ 3 คะแนนได้ระยะห่างในโซนจากอันดับที่ 3 ของนิวคาสเซิลปัจจุบันเนี่ยอยู่ถึง 7 คะแนน ผมว่า 7 คะแนนเนี่ยมันเป็นระยะห่างที่ค่อนข้างดีเพราะเดี๋ยว arsenal จะต้องมีเกม UEFA Champions League อีกในเกมกลางสัปดาห์หน้าเดี๋ยวต้อง balance นักเตะให้ดีในเกมวันนั้นนะผมว่า โอเดกาดน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ได้พักเต็มแมตช์ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามกันละกันผมว่ามันทำให้ระยะห่างพอมันเป็นแบบนี้มันทำให้ arsenal เองหรืออาร์เตต้าเองยังคงสามารถวางแผนอะไรได้มากมายไม่ <coughs> ขอไปครับคือถ้ามันแต้มมันไล่กันมาเนี่ยผมว่าการ balance นักเตะหรือการวางแผนมันอาจจะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันส่วนในเกมนี้สิ่งที่แฟน arsenal ผมว่าน่าจะเครียดที่สุดน่าจะเป็นจังหวะที่ตัวของซาก้าเองถูกเหยียบเข้าไปที่เอ็นร้อยไหวแล้วก็ล้มลงไปนอนตรงกลางสนามนั่นแหละ ใบแดงเนี่ยผมเชื่อว่าจังหวะนั้นนักเตะ arsenal ผมว่าแฟนๆของ arsenal เองไม่ได้สนใจหรอกว่าจะโดนไม่โดนนะครับแต่อาการของซาก้านั่นแหละคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุด arsenal เองมีแมตช์สำคัญครับยืนนั่นก็คือ UCL ในรอบรองชนะเลิศที่จะต้องเล่นกับ PSG เกมแรกด้วยในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ประมาณวันที่ 30 ตามเวลาของบ้านเราคืออันนั้นน่ะมันเป็นเกมสำคัญของ arsenal แล้วก็ต้องการซาก้ามากๆเหมือนกัน ผมเชื่อว่าจังหวะนั้นหลายคนคงเท้าจิกพื้นแน่นอนเห็นซาก้าโดนเหยียบไปแล้วก็ตัวลอยขึ้นมาแบบนั้นตอนแรกเข้าใจว่าโดนเตะแต่พอภาพช้า VAR run ให้เราเห็นโอ้โหถูกเหยียบเข้าไปแบบนั้น คือถ้าเจ็บหนักไปเนี่ยผมว่า ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเหมือนกันเพิ่งหายไปจากการบาดเจ็บกลับมาแล้วเพิ่งกลับมาได้เล่น เกมนี้ arsenal ทำได้ดีนะครับก่อนที่ซาก้าจะถูกเหยียบไปในจังหวะนั้นนะครับ2ประตูที่ได้มาถือว่ายอดเยี่ยมเลยปังประตูแรกก่อนหน้าที่จะได้ประตูแรก arsenal ทำเกมขึ้นมาทางฝั่งขวาแล้วเราเห็นประสิทธิภาพของลูกพี่ผมเองนะครับโอเดการ์ดแล้วก็ซาก้าและ ความ balance กันการเชื่อมกันมันเป็นแบบนั้นการเล่นชิ่ง 1-2 กันหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษความเร็วของซาก้าเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มเป็น arsenal ที่เราคุ้นชินแล้วในเกมรุกทางฝั่งขวาแต่เห็นไหมครับว่าสิ่งหนึ่งก็ตามพอซาก้ากลับมายังต้องใช้เวลาอยู่ดี ซาก้าไม่สามารถที่จะลงมาปุ๊บแล้วก็กลายเป็นเทพซาก้าเหมือนกับในวันที่เราคุ้นชินกับการมีซาก้าในสนามยังต้องให้เวลายังต้องมีจังหวะการเล่นอยู่เลย ไม่อย่างนั้นอ่ะคืออย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าไม่สามารถที่จะหายเจ็บปุ๊บกลับมาแล้วฟอร์มดีเลยยังต้องมีเวลาเช่นเดียวกับตัวของเบนไวท์เองด้วยเหมือนกันเกมนี้พอเขากลับมาผมว่าเกมนี้ยังคงต้องการแมตช์อยู่สำหรับตัวของไวท์เองด้วยเหมือนกันกลับมาแล้วก็ยังไม่ได้เป็นไวท์เหมือนกับที่เรารู้จัก แต่สิ่งหนึ่งที่ดีนั่นก็คือสามารถที่จะหมุนนักเตะได้ไม่ว่าจะเป็นการพักทิมเบอร์ไปในเกมนี้พักตัวของมีการหมุนเวียนกับซาก้าเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งมาติเนลลี่เองตัวของราฮิมเซอร์ลิงก็ได้ลงมาหรือแม้กระทั่งตัวของโอเยเรยี่นะครับนักเตะดาวรุ่งของ arsenal ที่เราเรียกร้องในการอยากเห็นเขาลงสนามสักทีก็ได้ลงมาในช่วงท้ายเกมและมีโอกาสได้ยิงครั้งหนึ่งด้วย แล้วก็ประตูของวานเนลลี่ก็เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมด้วยเหมือนกันเนี่ยอะไรแบบนี้ผมมองว่ามันควรจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาเกิดขึ้นช่วงนี้ แต่นั่นแหละครับว่ากันไปเพราะ arsenal ไม่ได้มีเกมแบบง่ายแบบอย่างเงี้ยไม่ได้มีเกมแบบเล่นแล้วสบายอกสบายใจเล่นแล้วชิลแบบนี้ในตั้งแต่ต้นซีซั่นจนถึงเกมนี้มีแต่การแก้ปัญหาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นใบแดงใบเหลืองนักเตะบาดเจ็บอะไรก็ว่ากันไป ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายสำหรับ arsenal ในซีซั่นนี้เหมือนกันเอาละครับพอมาถึงในเกมนี้ arsenal พอได้ประตูแรกจากตัวของทอสซาเองที่ยิงลอดขาผู้เล่นของอิปสวิชเข้าไปน่าจะเป็นดาราโอเชนะครับยิงเข้าไป เหลือเชื่อเหมือนกันนะคือก่อนหน้านี้นะตัวของทอสซาเองได้ยิงจากจังหวะลูกเปิดของซาก้าขึ้นมาแต่ว่าจับบอลแล้วเนี่ยจับบอลด้วยเท้าซ้ายแล้วบอลเนี่ยมันลอยโด่งขึ้นมาแล้วเขาก็กระโดดวอลเล่ไปติด ไม่ว่าไม่ติดเมริโน่ก็ติดแนวรับของอิปสวิชแต่สุดท้ายได้ลูกเตะมุมนะครับจังหวะนั้น นั่นแหละครับแล้วพอมาจังหวะนี้ผมว่าทอสซาเองคือมันสุดปลายเท้าแล้วเหมือนกับถูกตัวของนักเตะของอิปสวิชเข้ามาเบียดแล้วด้วย คือจะล้มแหละไม่ล้มแหละแล้วจะเสียหลักแล้วก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะดีดลอดขาของนักเตะของอิปสวิชเข้าไป1-0ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับทอสซาในตำแหน่งหน้าตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่ทอสซาแตกต่างจากเมริโน่ก็คือจังหวะความเฉียบคมแบบนี้นี่แหละแต่สิ่งหนึ่งที่ทอสซามีไม่เหมือนเมริโน่นั่นก็คือเขาไม่สามารถที่จะชนกับแนวรับที่แข็งแกร่งกว่านี้ได้และมีความเร็วเมื่อไหร่ก็ตามที่ทอสซาถูกชนถูกเบียดก่อนเก็บบอลไม่ได้นะครับไม่มีโอกาสในกรอบเขตโทษแบบที่เราเห็นแบบนี้เลย เมริโนเลยตอบโจทย์มากกว่าเวลาที่ไปเล่นเกมที่มีเจอกับแนวรับที่มีความแข็งแกร่งมีความเร็วมาริโนตอบโจทย์มากกว่าทอซาแต่จังหวะแบบนี้ทอซาก็ดูมีความเป็นทอซาดีครับ ความหลากหลายในเกมรุกมันเลยเกิดขึ้นวันนี้ทอซาไม่ได้ยืนเป็น false nine หรือหน้าเป้าแบบจ๋าๆเลยนะไม่ได้ยืนปักหลักค้ำอยู่ตรงนั้นทอซาเองนะครับออกขวาออกซ้ายออกไปตามทางเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ทอซาออกไปขวา ตัวของซาก้าก็จะหุบเข้ามาอยู่ข้างในเล่นกันเป็นหมุนเหมือนกันทอซาลงไปต่ำก็จะมีเมริโนสอดขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของทอซาด้วย นี่คือข้อดีแล้วมันเป็นความหลากหลายของ arsenal ในเกมนี้ ผมว่าดีนะผมว่าดีแล้วมันเหมือนกับเป็นการลองแผนของอาร์เตต้าด้วยเวลาที่ใส่ทั้งทอซาลงไปมาร์ติเนลลี่อยู่ซ้ายขวาเป็นซาก้าแล้วมีไรซ์อาจจะลงมาเล่นแทนตำแหน่งของปาเต้ก็ได้ถ้าต้องการเกมรุกแบบหนักหน่วงแบบในวันนี้ มันก็ทำให้ทอซาเองมีโอกาสในกรอบเขตโทษหรือเมริโน่ก็ขึ้นไปเติมได้ นี่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีของ arsenal ในวันนี้นะครับได้มีโอกาสได้ลอง แล้วพอลองถึงจุดหนึ่งเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยอย่างที่ทราบไปนำมา2ประตูส่วนประตูที่2ที่ arsenal มาได้มาก็หลายคนอาจจะถามถึงจังหวะของเมริโน่นั้นเป็นการป้ายมาหรือไขว้ขายิง ผมถ้าถามผมนะผมว่ายังไงก็ไขว้ขาเพื่อจะทำประตูนั่นแหละแต่โดนแล้วมันไม่เต็มพอโดนไม่เต็มบอลมันก็เลยป้ายมาหามาร์ติเนลลี่ที่อยู่ตรงนั้นแล้วสอดเข้าไปยิงสวยงามมากมันเป็นจังหวะ open play ที่ดีของ arsenal ไม่ว่าจะเป็นจังหวะบอลของซาก้ากระชากเข้ามาเปิดให้กับตัวของเมริโน่ไขว้ขา จะทำประตูนั่นแหละสุดท้ายนะครับบอลนั้นเลยมาถึงมาร์ติเนลลี่แล้วก็ทำประตูที่2หลังจากนั้นมันก็เป็นจังหวะที่ผมมองว่าอิปสวิชทาวน์ก็จบเหมือนกันเพราะว่าถูกใบแดงรูปแบบเกมเนี่ย11คนเนี่ยยังดูแล้ว ยังยากอยู่นะครับพยายามจะทำเกมขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังดูยังยากอยู่แต่พอเหลือ10คนผมว่าเกมมันจบแล้ว เกมนี้มันจบลงทันทีสำหรับอิปสวิชทาวน์นะครับในการที่พวกเขาเหลือ10คน พอเหลือ10คนเนี่ยเกมก็กลับมาเป็นของฝั่งของ arsenal แล้วแฟนๆของ arsenal ก็สบายใจขึ้นเพราะเห็นซาก้านั้นลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ และซาก้ามีโอกาสถึง3ครั้งหลังจากนั้น1ใน3ผมมองว่าน่าจะได้มาสัก1ประตูนะ แต่สุดท้ายไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะครับยิงออกไป เนี่ยผมถึงบอกว่าซาก้าไม่สามารถกลับมาแล้วเล่นได้เหมือนปกติยังต้องให้เวลาความเฉียบคมต้องการแมตช์ คำถามมันก็เลยเกิดขึ้นเหมือนกันว่าทำไมจังหวะที่ซาก้าถูกเหยียบถึงไม่เปลี่ยนรีบเปลี่ยนตัวเขาออก ผมว่านะสิ่งหนึ่งที่อาร์เตต้าต้องการจากซาก้านั่นก็คืออยากให้เขามีแมตช์ ซาก้าต้องมีแมตช์ครับคือจะเล่นโดยที่ไม่มีแมตช์เลยไม่ได้ความเฉียบคมหรือจังหวะการเล่นมันจะเพี้ยนไปหมดเลยถ้าไม่มีแมตช์ เช่นเดียวกับตัวของเบนไวท์ที่ผมเพิ่งพูดไปยังไงก็ต้องมีแมตช์ให้พวกเขาได้เล่นครับจะพักอย่างเดียวไม่ได้ เราถึงเห็นนะครับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเดคลันไรซ์ ตัวของโอเดการ์ดก็ตามจะลงมาช่วงประมาณสักครึ่งชั่วโมงยังไงพวกเขาก็ต้องมีแมตช์ในการเล่นครับ พอมันเป็นแบบนี้พออาร์เซนอลมีผู้เล่นมากกว่าแล้วอิปสวิชก็เหลือแค่10คนเกมมันก็เลยเป็นของอาร์เซนอลและโอกาสของซาก้าก็บวกมาอีก3ครั้งแต่ว่าไม่ได้ประตูจบครึ่งแรกไปเนี่ยอาร์เซนอลก็นำห่างอยู่2-0บวกกับผู้เล่นที่มากกว่า1คน ได้สถานการณ์ได้เปรียบที่สุดแล้วล่ะสำหรับอาร์เซนอลในวันนี้ครึ่งหลังเราก็เลยรู้สึกชิลในการดูเกมของอาร์เซนอลกันส่วนอิปสวิชทาวน์ก็พยายามจะสู้แล้วนะครับพยายามจะสู้พยายามจะเล่นเกมของตัวเองให้ได้แต่ด้วยความที่เหลือแค่10คนนะครับเกมรุกก็ต้องทำเกมรับก็ถูกอาร์เซนอลเวลาที่ถูกพวกเขาครองบอลขึ้นมาเล่นชิงจังหวะเล่นชิงกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยดูยากไปหมดสำหรับอิปสวิชในเกมนี้ นั่นไม่พอนะครับพออาร์เซนอลเริ่มมีการทยอยเปลี่ยนตัวไม่ว่าจะถอดตัวของซาก้าไปเปลี่ยนเมริโนออกไปพักส่งทั้งตัวของ ลาฮีมเซอร์ลิงลงมาส่งวานเนลี่ลงมาเป็นตัวสำรองให้กับอาร์เซนอลในเกมนี้ถอดมาร์ตินี่ออกไปเกมมันก็เริ่มเป็นของอาร์เซนอลอาร์เซนอลยังคงเล่นเกมของตัวเองยังครอบครองบอลยังไปตามช่องอยู่เพื่อหาจังหวะเล่นของตัวเอง สุดท้ายนะครับช่วงท้ายเกมนะครับอาร์เซนอลมาได้ถึง2ประตูจากวานเนลี่ แล้วก็ ตัวของทอซาด้วยผมว่าจังหวะลูกที่3ของทอซาในกรอบเขตโทษนะครับที่อาร์เซนอลเล่นเตะมุมสั้นๆกันหลายครั้งเหมือนกันนะก่อนที่สุดท้ายครับบอลจะทะลุมาถึงตัวของทอซาแล้วทอซาก็แตะ1จังหวะก่อนที่จะยิงเข้าไปนี่คือข้อดีของทอซาที่ผมพูดถึงไป เวลาที่เขาอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับเขาจะเฉียบคมแบบนี้ คือถ้าไม่ใช่ทอซาผมเชื่อว่านักเตะคนอื่นของอาร์เซนอลคงหาทางเปิดยัดเข้าไปพอเปิดยัดเข้าไปอาจจะติดบ้างอาจจะออกบ้าง นี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลหายไปเหมือนกันคือไม่มีคนเฉียบขาดแบบทอซาเองนะครับใช้จังหวะหรือในการยิงต่างๆเนี่ยด้วยสรีระร่างกายที่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้สูงใหญ่มากเวลาที่เขา กระชากหรือสับหรือเพื่อจะยิงเนี่ยผมรู้สึกว่าจังหวะแบบนี้มันคล่องแคล่วมาก แล้วมันทำให้วันนี้เราจะเห็นว่าจังหวะที่เหมือนกับทอซาเองจะโยกไปทางนึงเนี่ยนักเตะของอิปสวิชเนี่ยเขาตัวเขาเนี่ยก็ถลำไปทางขวาด้วยเหมือนกันมันเลยช่องมันก็เลยเปิดนะครับทอซาเองก็สับเข้าไป ลูกที่3ของอาร์เซนอลมาลูกที่4ของอาร์เซนอลก็มาจากวานเนลี่เกมมันก็ขาดสนิทเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นจังหวะของลูกพี่ผมเองนะครับโอเดกาที่ยิงไปแล้วก็ไปโดนโคนเสาก่อนที่มันจะไม่ใช่เสาไหนครับมันเป็นเสานอกแล้วก็เด้งออกไปไหนก็ไม่รู้ก็น่าเสียดายเหมือนกันหรือแม้กระทั่งโอกาสของโอเอเดจีนะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ได้ยิงด้วยและติดเซฟของผู้รักษาประตู จังหวะเหล่านี้หรือแม้กระทั่งลูกฟรีคิกของซินเซนโก้ได้ยิงด้วยนะครับในกรอบเขตโทษแต่ก็ข้ามคานไป โอกาสมากมายเหมือนกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลในวันนี้แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้คือได้มาถึง4ประตูเนี่ยผมว่าก็เยอะแล้วนะแต่ถ้าจังหวะที่ผมพูดมาหลายๆจังหวะเนี่ยอาร์เซนอลมีความเฉียบคมกว่านี้ก็น่าจะเป็น5หรือ6ประตูซะด้วยซ้ำแต่ยังไงก็ตามนะครับวันนี้อาร์เซนอลเล่นชิลแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากที่ตัวของซาก้าโดนเหยียบไปผมมองว่าเรื่องของสภาพร่างกายกันละกัน คือถ้าเจ็บเพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมว่าหายนะเหมือนกันนะ คือนอกจากในลีกแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ UEFA Champions League Arsenal ต้องการนักเตะที่สมบูรณ์อะ และกำลังมาได้ดีแล้วโอ้โหแล้วผมมองว่าถ้าเสียซาก้าไป ดูไม่จืดเหมือนกัน ดูไม่จืดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมรุกทางฝั่งขวาเนี่ยยังไงก็ต้องมีเขาอะ คือถ้าเราจะมองกันไปจนถึงนู่นเลยนะครับสุดทางของ UEFA Champions League นั่นคือนัดชิงเนี่ยผมว่านัดวันยังไงเนี่ยช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยยังไงก็ต้องมีซาก้าอยู่ในทีมยังไงก็ต้องมีครับ ถ้าจะคว่ำเปเชในบ้านโดยการเอาชนะเนี่ยสกอร์เท่าไหร่ว่ากันไปแต่ว่ายังไงก็ต้องมีตัวของซาก้าอยู่ในทีม เราคาดหวังกันอย่างนั้นนะครับส่วนวันนี้ก็ชื่นมื่นกันไปแล้วกันมีความสุขกันแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของ arsenal 4 ประตูที่ได้มาผมว่ามันเป็นจังหวะที่ดีโดยเฉพาะ2ประตูแรกเข้าทำดีมากเป็นประจำ Open Play ที่ดีของ arsenal นี่คือ arsenal ที่เราอยากเห็นมาโดยตลอด อยากเห็นแบบนี้แหละแล้วก็เล่นกันไปแล้วนี่คือ arsenal ที่ผมอยากเห็นจริงนะคือมีนักเตะสำรองเนี่ยได้ลงมาเล่น ไม่ใช่โอ้โหแต่ว่าเราเข้าใจกันได้อย่างที่เราคุยกันบ่อยๆว่าสถานการณ์ในช่วงต้นฤดูกาลมันไม่เอื้อให้กับอาร์เตต้าได้จัดผู้เล่นแบบนี้ได้ลงสนามเลย มันไม่เอื้อจริงๆครับเพราะแต่ละเกมมันทั้งหนักหน่วงแล้วก็สถานการณ์แต่ละนัดเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับอาร์เซนอลเลย ก็เนี่ยเพิ่งจะมามีเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยอย่างเกมเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอสถานการณ์เนี่ยมันเข้าที่เข้าทางแล้วมันดูชิลนะครับมันดูแล้วอิปสวิชเองก็ไม่ได้มีความอันตรายกับอาร์เซนอลแล้วมันทุกอย่างมันอำนวยไปหมดเลยอาร์เตต้าก็สามารถที่จะปล่อยผู้เล่นสำรองหรือแม้กระทั่งนักเตะดาวรุ่งเนี่ยลงมาเล่นได้ ก็ต้อง แม่ถ้าพูดย้อนกลับไปมันก็น่าเสียดายสำหรับอาร์เซนอลทั้งที่สถานการณ์ในแต่ละเกมเนี่ยมันไม่ง่ายครับมันก็เลยทำให้ไม่สามารถเล่นในแบบเกมนี้ได้เอาใจช่วยกันต่อแล้วกันถือว่าเกมนี้ ผมว่าปลดล็อกเรื่องของพื้นที่ UCL ไปมันทำให้อุ่นใจส่วนแชมป์ก็ว่ากันไปครับลุ้นกันไปทีละนัดเหมือนกับที่เราคุยกันมาโดยตลอด แล้วก็มีโปรแกรมที่รออยู่แล้วนั่นก็คือ UEFA Champions League รอบรองชนะเลิศกับเปเชนี่แหละสำคัญจริงๆนะครับนัดเกมแรกถ้าทำได้เหมือนกับวันที่พบกับเรอัลมาดริด สดใสมากนะครับในการที่จะไปถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในนัดนั้นเลยนะว่าจะเป็นยังไงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับมองยังไงก็ต้องนัดชิงแหละสำหรับอาร์เซนอลในซีซั่นนี้อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเราได้ทราบกันแน่ๆนะครับว่าจะไปถึงตรงนั้นอะไรยังไงไหมเดี๋ยวเราติดตามกันละกันส่วนเกมนี้ชิลไปนะครับสำหรับแฟนๆของอาร์เซนอลยินดีด้วยนะครับส่วนแฟนๆของอิปสวิชทาวน์เอง ก็ต้องบอกว่ามันเหลือแค่ความเป็นทางการแล้วแหละที่ว่าจะมีคือถ้าแต้มมันขาดเมื่อไหร่ก็จะเป็นทางการนะครับที่อิปสวิชทาวน์ก็จะตกชั้นลงไปนะครับตาม อย่างทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยเริ่มฉีกห่างออกไปแล้วแล้วเดี๋ยวจำนวนแมตช์มันก็จะยิ่งน้อยลงความน่าจะเป็นในทางทฤษฎีเนี่ยยังคงได้อยู่นะครับแต่ในทางปฏิบัติก็อย่างที่เห็นอิปสวิชทาวน์ก็ยากเหมือนกันนะครับในการที่จะยังคงอยู่ได้แล้วก็ต้องลุ้นให้ ถ้าอันดับต่อจากเขาขึ้นไปเนี่ยก็เป็นเวสต์แฮมต้องแพ้รวดและพวกเขาเองก็ต้องชนะรวดด้วยเหมือนกันและยังต้องไปวัดลูกได้เสียกันอีก ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันเอาใจช่วยต่อไปนะครับแฟนๆของทั้งสองทีมเพราะว่าแฟนๆของอิปสวิชทาวน์เองก็มีด้วยเหมือนกันส่วนแฟนของ arsenal ก็ยินดีด้วยก่อนจากลากันไปนะครับเหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับ Enjoy ครับ